สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะสวนหญ้านายฮ้อยชัย เลาะคอกควายแล้วก็มาเลาะสวนหญ้าบัดนี้นะ เพิ่นปลูกยาง ปลูกหญ้า อันนี้ปลูกหญ้า มาแต่ก่อนนะ เพิ่นตัดอันไม้ออก ไม้ยางออก แล้วก็มาปลูกหญ้า ปลูกยูคาใหม่อีก โอ้ ปลูกอันนั้น ปลูกยาง ปลูกยางพารา เด้ค่ะ สวนหญ้าเพิ่น โอ้ สวนยางเพิ่นนะ ว่าสวนหญ้าเป็นสวนยาง สวนยางเป็นสวนหญ้า สวนยาง สวนหญ้า มาตั้งแต่เพิ่นเริ่มปลูก จนหญ้าเพิ่นเขียวงาม จนขายพันธุ์แล้วซั่น เพิ่นจะขายต้นพันธุ์แล้ว มีต้นพันธุ์ขายแล้ว เกี่ยวหญ้าขายอีกว่าซั่น หญ้าก็ขาย ต้นพันธุ์ก็ขาย โอ้ งามขนาด หญ้างาม มันเกี่ยวเท่าใดสุดแล้วบ่นี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดอันทางนั้นใหม่เนาะ เฮ็ดคลองทางนั้น เฮ็ดคลองน้ำ คลองน้ำใหม่ โอ้ หม่องนี้งามแล้ว งาม งามแล้วหม่องนี้ ตัดไปนำไปแล้วเนาะ พุ้นน่ะ หม่องนั้นสูงสูง ตัวนั้นสูงนะ ว่าเฮ็ดพันธุ์บ่นะ โอ้ พอดี ว่าเฮ็ดพันธุ์ได้ ซุมนี้ตัดอันนั้นละ ตัดเกี่ยวให้ ตัดเกี่ยวละ โอ้ อันนั้นกำลังตัด กำลังตัดพันธุ์ ตัดต้นพันธุ์นะ ต้นถอนพันธุ์ โอ้ ถอนพันธุ์ โอ้
มาอยู่นี่ แล้วมาอยู่
โอ้ ตัดกิ่งพันธุ์
เออ เอาลาวไปแหละคุณพี่ แล้วเนี่ย เดี๋ยวนั่งถือกล้องเลาะอยู่ดีๆ จ้างคนงานมาเสียบหญ้า
เออ โอ้ ยาวปานละ มาบางหันหันยังน้อยๆ อยู่ค่ะ เพียงกำลังเสียบดินอยู่ มาบัดนี้เพิ่นจนว่าสูงจนอัน จะได้เอาไปปลูกใหม่ ขยายพันธุ์ใหม่
ผู้ใดนายฮ้อยมาพอดีนะ มาจากห้องค่ะ ซื้อนั้นซื้อนี่มาเตรียมไว้ให้เลย ข้าวเที่ยงข้าวเช้าแล้วจะ
โอ้ พูดอะ ปานอ้อยเนาะ
หญ้าไปตลาดโนนกลางพุ้นแหละ
ยาวปานอ้อยเนาะ
ได้ยินเนาะ
ค่ะ
ตอนบ่ายเนี่ยตกลอกคลอง
หันแรกไป โอ้ เอ็ดพุดเอ็ดหน่อยใหม่เนาะวะ
ยัง
ทางพุ้นทางคลองน่ะ ไอ้มันหยังทางคลองน่ะ
คลองก็เบิด 20,000
เอาปลาลงไหมบ่
แล้วเอากบเอาปลามาลง
เอากบเอาปลา
อาหารเอาปลาธรรมชาติเข้ามา เอาน้ำเข้ามาลงหญ้า
กบกับปลาค่อว่าซั่นพุ้นน่ะ มันขุดลอกหนอง หนาบ่ได้มาหาโดนแล้วโดด
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแปลงนั่นน่ะ
แล้วเดี๋ยวจะ
ค่ะ
หญ้าขึ้นไปอีก 30 ไร่
หญ้านะ 30 ไร่พุ้น โอ้ย ขนาดเลย พู้นนะ หญ้าขนาดเลย มาตั้งแต่หญ้ายังน้อยจนหญ้าจนได้ขาย
ขาย ขายคู่มื้อ
ขายคู่มื้อเลยหญ้าก็ดีซะ พู้นนะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ปลูกหมากมี่กับปลูกหมากม่วงพู้นดิ
ไปสัมภาษณ์เด็กน้อยเลย
หมากมี่กับหมากม่วง เออ ทางนั้นกำลังอันลังเสียบอันลำมันว่าซั่น โอ้ ลำมัน <laughs> ลำอันหญ้า เว้าไปเลยเด้ ลำมันลำหญ้าไปเลยเด้บาดนี้ มีสระกบสระปลาพร้อม สระกบสระปลาว่าซั่น ดูดิ คักกว่าเก่าเลยบาดนี้ หนทางเลย มื้อแลงเพิ่นสิไปตลาดดอนกลางว่าซั่น ตลาดดอนกลางเปิดตอนบ่าย ไปหามื้ออื่น ดอนกลาง โอ้ ดอนกลางอยู่พี้ติ ตลาดดอนกลาง แคมนาพระไซว่าซั่น ตลาดดอนกลาง นายฮ้อยไซก็สิไปพุ้นว่าซั่น พอดี โอ้ เอาปลาลง เอาข้าวลงพร้อม หญ้าพร้อม โอ้ย ทั้งหญ้า ทั้งข้าว ทั้งปลา พอดี โอ้ ทั้งหญ้า ทั้งข้าว ทั้งปลา ต้นยางเพิ่นก็ดีพุ้น ปลูกเป็นแถว โอ้ ดี สระปลา โอ้ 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 พาล้มแล้ว ขุดสระอ้อมนา แล้วก็อันปลูกหญ้า เอาปลาลง ได้หญ้าให้งัว ให้ควาย แล้วก็ได้กินปลาพร้อม ทั้งกบทั้งปลาว่าซั่น เอากบเอาปลาลง มันน่ะหญ้าเลย เอาหญ้า อันนี้หญ้าพันธุ์หยัง พันธุ์หยังหญ้านี่
เอาน้ำแข็งก่อนเด้อ
จ้า
เอาเบียร์มาปัดกินก่อน
ยายเอ้ย เอาติ๊บข้าวมาให้ไปก่อนเด้
บรรยากาศท้องทุ่ง สวนยาง ปลูกหญ้า ที่นามีเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอีก เลาะทั่วอยู่บ่ เหงื่อสัตว์แล้วบัดนี้ ขนาดบ่แดดเด้อนี่ เหงื่อออก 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 ท่อน้ำ ท่อน้ำก็ดูดจากสระนี้ขึ้นไป ท่อน้ำดูดจากสระขึ้นไปฮอดหญ้า ดูดิ เอาแต่สระเลยขึ้นไป โอ้ ขุดอ้อม โอ้ ปลูกยาง ปลูกมะพร้าวก็สิงามนี่นะ ไต่สะพาน ไต่สะพานบ่ได้เลยเนี่ย <laughs> ปลูกเป็นแถวเลย คักขนาด ชมบรรยากาศรอบสวนนายฮ้อยชัย เจ้าของยังบ่เห็น ยังบ่ตื่น